สวัสดีค่ะ อายุ 20 บวกบวกไม่บอกค่ะ
เคยเล่นละครไหมคะ
เคยค่ะ
เล่น TikTok ไหมคะ
เล่นค่ะ
ผ่านเวทีประกวดหรือว่านักแสดงครับ
เฮ้ยเขาคิดว่า
เฮ้ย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 
เคยเดินแบบใช่ไหมคะ
เคยค่ะ
รู้จักกับคาริสาไหมคะ
รู้จักค่ะ
เฮ้ย
อะไรเดี๋ยว ทำไมปายอยู่ๆถามคำถามนี้แล้วกดตอบเลย
คือหนูคุ้นเสียงเขามากหนูเพิ่งฟังเขาไลฟ์ไม่นานมานี้
เฮ้ย
ใน TikTok
เอ๊ะเดี๋ยวนะปายแล้วอะไรทำให้มั่นใจว่าต้องเป็นคนนี้เลยถึงกดตอบ
เพราะว่าหนูจำเสียงเขาในไลฟ์ได้
จำเสียง
หนูว่าเป็นคนกดดูไลฟ์เว้ย
พี่เป็นวิกิพีเดียชื่อดาราปะเนี่ย
ไม่ พี่เขาว่าง
อ่ะมาลุ้นกับคำตอบของปายสิตางกันปรัสนีข้อที่3คนนี้เสียงเมื่อสักครู่คือ
น้องเทีย
เทียเป็นคำตอบที่ ใช่ครับ